สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ร้านก้อยขมส้มวิวครับ สวนทุเรียนนี่ สิทดลองตัดยอดครับ ตอนนี้ตัดไปสองต้นแล้วครับนี่ ต้นนี้ติดเสาไฟฟ้าตัดยอดครับ สิตัดอยู่สามต้นนี่ครับ ปีนี้ทดลอง มันสูงครับ มันสิขึ้นไปหาเสาไฟทดลอง ครับพอทดลองครับกับบ่ฮู้ครับพี่น้องอืม ตัดตัดยอด เพราะว่าของมันเนี่ยมันต้องล่องจากสวนเจ้าของครับ ไปล่องสวนพื้นเนี่ยบ่ได้ครับเพราะ ทุกคนกับแพง กิ่งแพงงานะพี่น้องทุกคนกับหวงทุเรียนแต่ว่าอยู่นี่ทดลอง ตัวนี้เดี๋ยวเอาหน่วยวันเท่าสิตัดครับพี่น้องเพิ่งเด้อใส่เบิ้งครับ ว่าตัดออกแล้ว กิ่งใหญ่ปะครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ตัดบ่ได้มันอยู่สูงครับกะกิ่งใหญ่ครับ ซ้ำขวดเอ็มร้อยปกติก็ ถ้าตัดถึงก็ขึ้นไปตัดอีกก็ได้ครับแต่ว่าอยู่นี่มันตัดบ่ถึงครับสูง ตัดไปน้ำแต้งไปน้ำนี่ครับพี่น้องสิทดลองปีนี้สามต้นครับพี่น้องคลิปนี้คลิปนี้ เทคนิคก็สิตัดยอดนี่แหละครับพี่น้อง เพื่อต้นนี้นะมันจะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนตอนเอาหน่วยออกแล้ว ต้นนี้มันโลนครับต้นนี้มันโลน ตัวนี้มันโลนครับ นี่ถ้ารวมบันไดครับรวมบันไดบันไดสี่เมตรกับประมาณห้าเมตรห้าสิบครับจากพื้นขึ้นไปครับ บันไดสี่เมตรประมาณห้าเมตรนี่ครับสูง ตัดยอดออก ตัดยอดแต่งกิ่งครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเสียเบิ้งครับยอด <coughs> ใหญ่ครับพี่น้องนี่ นี่ละ คือเราต้องทดลองครับทดลองจากสวนเฮาครับพี่น้อง แค่ประสบการณ์ทดลองปีนี้สิทดลองเบิ่งว่าการตัดยอดแล้ว คือเราตัดยอดแล้ว กิ่งข้างล่างมันสิอ้วนนะครับพี่น้อง ที่คนลางคนก็ถามมาตัดยอดแล้วกิ่งมันคือเป็นหยังคือบ่ใหญ่บ่อ้วน มันบ่ใหญ่บ่อ้วนก็เราตัดยอดแล้วกิ่งเฮามันหลายงามันหลายเฮาบ่แต่งออกโล่งๆงามันก็สิ เลี้ยวครับพี่น้อง การตัดยอดแล้วเราต้องตัดงาแต่งกิ่งให้โล่งให้ กิ่งเหลือหน่อยนะพี่น้อง กิ่งมันสิเหลือหน่อยแล้วมันก็สิมาเลี้ยง ตัวนี้ยังสิได้ตัดออกอีกอยู่ครับกิ่งเดี๋ยวเอาหน่วยออกแล้วก่อน จงไว้บ่หลายครับ สิได้ตัดอีกอยู่เดี๋ยวหน่วยออกแล้วก่อน ผลผลิต เก็บผลผลิตแล้วครับนี่ เทคนิคการ ตัดยอดครับ สูงประมาณห้าเมตรครับ ตัด ตัดเท่าตัด เวลาตัดยอดครับให้ตัดสี่สิบห้าครับ นี่เด้อ ถ้าตัดยอดให้ตัดสี่สิบห้าครับอย่าจะไปตัดตรงครับ เพียเวลาเพราะว่าบางทีมันจุดสูงเขาท่ายาบ่ได้ กับฝนตกมากเลยบ่อยมันข่างนะครับพี่น้องตัดสี่สิบห้าครับ ให้มันแห้งเร็วครับ เดี๋ยวมันแห้งเร็วอาจจะเกิดเชื้อรานะพี่น้อง ตัดสี่สิบห้า ตัดยอดตัดสี่สิบห้า นี่ปีนี้สิทดลองมาสามต้นถึงสี่ต้นครับนี่ละ สิทดลองให้พี่น้องเบิ่งว่า งามันสิสมบูรณ์บ่ ค่อยติดตามกันครับคลิปต่อไปครับพี่น้อง ปีนี้ทุเรียนมันเป็นบ่หลายครับ ปีนี้ก็ได้เรียนรู้ได้หลายอย่างครับทั้งพายุทั้งฝนทั้งอากาศครับ ปีนี้ก็เรียนรู้ไปหลายๆอย่าง ตัดงา จะแพงงาครับทุเรียน สำหรับทุเรียนสำหรับทุเรียนผู้ปลูกใหม่ครับอย่าแพงงาอย่าแพงกิ่งเลยครับพี่น้อง ผมกะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งการแต่งกิ่งแต่งหยังนี่ครับจะแพงกิ่งแพงงาครับ เขาแพงเขาสิเสียดาย เสียดายไปได้เขาสิได้ตัดถิ่มครับไงมันได้ก็สิได้ตัดถิ่ม บ่แม่น ตัวนี้ครับนี่อีกต้นหนึ่งครับนี่ผลของการแพงกิ่งตั้งแต่แรกครับ งากับบ่ได้กับเฟียหนาเฟียหลัง ทึ่งๆมันนั่นมันมันเป็นออกเป็นเป็นสองหยอดเลยครับ ข้างบนต้นนี่ เพราะว่าแมงมะลี่ตัดหยอดมันมันก็เลยดีอย่างหนึ่งมันก็สิเป็นงามออก ครับ แต่ว่ายันมันหัก แมงมะลี่นำมันครับตัวนั้นรักษาแล้ว แตกเป็นงาแล้ว นี่ต้นหนึ่งครับ ของการแพงกิ่ง ทำบดแต่งไปทีแรก ขอผิดพลาดนี่ไล่ครับ จังว่ารุ่นคู่มือนี่พยายามแต่งกิ่งแต่งงาออกให้เร็วครับ ล่างครับ เทคนิคของการแต่งกิ่งนี่ ทุเรียนเดี๋ยว มันก็ต้องลองกับสวนเฮานี่แหละครับพี่น้อง การที่ไปแต่งกิ่งสวนผู้อื่นมันกับว่ามันเลี้ยงง่าย ทุกคนก็หวงกิ่งหวงหยังครับถ้าหวงหลายติดลูกมากก็ยากครับ แม้กระทั่งขึ้นนะครับตอนเอาหน่วยพี่น้อง ขึ้นตอนโยงหน่วยเลยพี่น้อง นี่นี่เดี๋ยวเสียเบิ้ง ถ้าหน่วยขนาดนี้ขึ้นยากแห้งครับ แค้นศอก เลียดไหลอาบเลยครับพี่น้อง มือบาดเบิดครับพี่น้องขึ้นแต่ง ขึ้นโยงขึ้นยังบางทีครับมือบาดเลยนี่ ปักน้ำปักหนังเนี่ยครับนี่แหละนี่งาทั้งหลายเลยครับนี่ นี่ใจบันได พี่เนียมครับตั้งขา บานเอาหน่วยแล้วก็สิเอางาเอาอีหลายครับ เพื่อเพื่อตัดถอนหยอดพร้อมมาจากครับปีนี้ เบิ่งก่อนครับตัดถึง นี่อีกต้นหนึ่งครับ พยายามตัดหยอดครับสูงแห้งครับ ตัวนี้ขึ้นวื้อๆเลยครับ ประมาณเจ็ดถึงแปดเมตรแหละครับนี่ ตอนเอาหน่วยแล้วสิเฮ็ดวิธีได้ครับ ต่อดามเลื่อยครับสิไปตัดยอดครับสิตัดลงอยู่ครับต้นนี้ ต้นนี้มีเป้าหมายสิตัดยอดอยู่แล้วครับ สูงแห้ง ตัดยอด ตัดยอดอีกอย่างหนึ่งกับพ่นยาง่ายน้ำครับพี่น้อง แถวๆนี้บ่ทันมีคนตัดยอดหรอกครับแถวๆสวนเกษตรสมบูรณ์ ตำบลบุเปียอำเภอเยือนเฮายังบ่มีครับ อาจจะเป็นสวนแรกเลยครับ ตัดยอด แต่ว่าทางกันทรลักษ์เพิ่นว่ามีอยู่ เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่นว่าตัดมีอยู่ครับ อยู่นี่ตัดเลยครับ ขืนแต่งเดี๋ยวโอกาสขืนแต่งแล้วก็ตัดเลยมื้อนี้ ตัดไปสองสามต้นแล้วครับ ตัวนี้เอาหน่วยแล้วครับสิตัดเทือนครับ เบื้องลักษณะแล้ว นี่ต้นนี้เราสูงกว่าหมู่ครับ กับอยู่ติดปลายยางครับ นี่มันนี่ครับพี่น้องสูงทำได้นะ ถ้าไร ประมาณเจ็ดเมตรถึงแปดเมตรครับ ต้นข้างกันนี่มันเป็นงามครับพี่น้องมันเป็นงามต้นนี้บ่ตัด มันขึ้นไปแล้วมันจะไปแยกถึงเป็นสามต้น ก็ได้ก็ได้กะให้มันยืนทั้งขางนะพี่น้องควานเบิ่งก่อน ว่ามันสิตัดได้บ่แต่ละต้นขึ้นยากแห้งครับ ถ้าสูงแห้งขึ้นไปมือสอยเบิดไปถือน้ำถือทุเรียนเนี่ยครับ การแต่งกิ่งแต่งหยัง ผมก็ลงคลิปให้พี่น้องเมืองหลายๆอยู่นี่ผมก็แต่งคักเลยครับพี่น้องทางล่างนี่เอาออกเบิดเลยครับเอาออกเพียงข้อมันครับนี่ นี่มีแต่แผลมันครับนี่ มีแต่แผลของงามันครับ กิ่งครับบางทีนะบ่แม่นน้อยครับกิ่งที่ตัดออกนี่บ่แม่นน้อยครับนี่ นี่ไล่ข้าวๆนี่ครับ อยู่ข้างล่างนี่แปดเก้ากิ่งครับนี่นี่ขานี่ก็ซี่แล้วครับนี่ ตัดขึ้นมาเพียงเอิกเลยครับ นี่ครับ ให้ล่างให้โป่งไว้ บานนี้ ทึ่งๆนี่มันก็เข้ากับแตงไปแล้วครับมันก็ขึ้นง่ายนี่ถ้างาบ่หลายแห้ง ถ้างาหลายขึ้นบ่ได้ครับ เฮาสิฮู้ว่าตอนไหนกิ่งเข้า หลาย ทุเรียนครับ หลังจากสามปีไปแล้วครับ ปีที่สี่ได้ผลผลิตครับ สิรู้กระจ่างเลยครับว่ากิ่งหลายบ่ กิ่งหลายเป็นตาออกบ่ครับพี่น้องนี่แหละ เฮาสิฮู้ตอนนี้แหละครับเพราะว่า ทุเรียนทุกคนก็ปลูกไปนำเรียนรู้ไปนำครับ บาดนี้ ผมปลูกรุ่นผมปลูกนี่ก็ประมาณห้าปีเนาะครับก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่า เดี๋ยวแต่ผู้พี่น้องสิเฮ็ดนำแต่งงานนำครับ แต่ว่าประสบการณ์จากสวนผมนี่แหละครับ ว่าแพงงา บ่ดีครับ งาเฮาเบิ่งงาได้มุกๆเฮาก็จงไว้งาได้เลี้ยวๆบ่สมบูรณ์เฮาเอาออกครับ ให้มันเป็นทางขึ้นแห่งดีครับแต่งงาให้มันเป็นทางขึ้นคือบันไดนะครับ ห่าง ให้มันห่างกันอยู่ประมาณเกือบเมตรแห่งดีครับ แต่ละงาแปดสิบเซนขึ้นไปครับ ถ้าห่างกัน ห้าสิบเซนยังที่เลยครับพี่น้องนี่คือจังสีครับ นี่นี่ นี่ตัวนี้ไว้นี่ที่เลยครับ นี่ ตัวนี้ งานได้งานหนึ่งเสียออกครับหลังเก็บเก็บรวยแล้วเอาตัวนี้ออกครับ จงงาใหญ่ไว้ครับให้มันห่างๆนะครับ ก้าวขึ้นไปเห็นมันได้เกียบเม็ดแห้งดีครับพี่น้อง บ้านงาก็สิสมบูรณ์ ถ้าจงงาหน่อยตั้งแต่เขาตัดยอดแล้วกับบ่มีผลนะครับพี่น้อง ตัดยอดแล้วเป็นยังงามันคือบ่อ้วนบ่ยังบ่สมบูรณ์ มันก็อยู่ที่ เขาแต่งงา งามันหน่อยกิ่งก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง มื้อนี้บางทีครับ เบิ่งมีแต่ห้อยตัดงาเลยครับพี่น้องงามันเขาเขาสามารถแต่งได้แต่น้อยๆครับ สามปีสองปีขึ้นไปแต่งครับ ขอผิดพลาด ของสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่แหละครับบ่ได้ว่าเปรียบเทียบเสียมสวนผู้อื่นนะครับพี่น้อง ขอผิดพลาดก็ยังมาเสียประสบการณ์เนี่ยการแต่งงาอย่าแพงงาครับ อย่าแพงงางาบ่สมบูรณ์หรอกครับงาเลี้ยวครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดต เทคนิคการตัดยอดครับเป็นอาจจะเป็นสวนแรกครับแถวตำบลบุเปียกับตัดยอดครับ ยังไม่มีแถวแถวนี้ยังไม่มีผู้ใดตัดครับปีนี้สิทดลองตัดเบิ่งสาม สี่ต้นครับตัวมันสูงแห้งนะครับพี่น้องหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วครับ คลิปนี้ก็สีข้อจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ